ยอมรับว่าฝนตกหนักจริงๆนะครับ โอ้ยเป็นเป็นโอ้ฝนช่วงนี้ มาแล้วไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มทั้งสาม มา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  อึ๊บอึ๊บ โอ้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  แย่แย่ดูดูมันทำนะครับ อันนี้มาทำเองนะครับมาทำหล่นเลยนะครับ โอ้ เดี๋ยวโอ้หลบทั้งสองตัวนี่ ใจเย็น อืม อืม ทำเริ่มหมดเลยนะครับ โอ้ ไม่อิ่มช่วยไม่ได้นะ เอาอีกตัวนึงมา แหม นี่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  โอ้โหกินเก่งมากเลยนะครับ โอ้โหก็ผักของเราสวยงามมากนะครับ อืม จะได้มีผักกินแล้วนะครับอีกไม่นานนะครับ แต่ว่ามีแม่กี่ชนิดนะครับ น่าเสียดายก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็นี่นะครับฟ้าก็สว่างขึ้นเยอะเลยนะครับต่างจากเมื่อเช้าเลยนะครับ สวัสดีครับก็สวัสดีทุกทุกท่านครับ วีเบิร์ดวีเบิร์ดเดย์นะครับต้อนรับทุกท่านที่มาชมช่องนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็เช้ามากนะครับตอนนี้นะครับ อากาศก็โหเมื่อเช้าสุดยอดเลยนะครับ มีฝนนิดๆมีหมอกตอนนี้ฟ้าก็เริ่มสว่างแล้วนะครับ ผมว่าวันนี้จะมาจะไปพักผ่อนที่ บ้านที่กระท่อมพี่ชายนะครับที่อยู่ อยู่ศาลเขา ในป่าเลยนะครับแต่ว่าบ้านเขาก็ดีอยู่นะครับ ตรงนั้นเป็นป่าเลยนะครับก็จะมา ให้ชมกันนะครับวันนี้นะครับ วันนี้ก็อยากพักผ่อนบ้านนะครับ ก็เช้านี้ผมก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับแต่ว่า ผมว่าจะทำตรงนี้หน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับผมว่าจะทำให้มันดีหน่อยนะครับ ให้เป็นที่รองกระทะรองหม้อพวกนี้นะครับแล้วก็ฝั่งนี้ไม่รู้ว่า จะไว้ อะไรซอสพวกน้ำมันหอยอะไรพวกนั้นหรือเปล่านะครับเครื่องปรุงอะไรพวกนั้นนะครับ เพราะว่ามันถ้ามันอยู่ ใต้แบบนี้ไม่ค่อยดีนะครับ ผมจะ ทำ ทำแบบให้มันยกขึ้นนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก็เป็นไม้ไผ่เก่านะครับเดี๋ยวผมจะดัดแปลงให้มีประโยชน์นะครับ ที่เก็บไว้แต่ก่อนโน่นนะครับ ก็สามารถใช้ได้อยู่นะครับ ก็จะทำนองนี้นะครับเดี๋ยวจะมีไม้ไผ่มารองด้วยนะครับ น่าจะนึกภาพกันออกนะครับ ตอนนี้นะครับผมยังคิดอยู่ว่าจะใช้ฟากดีไหมนะครับ เพราะว่าฟากยังเหลืออยู่นะครับ ถ้าใช้ไม้ไผ่แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับแต่ถ้าฟากก็แผ่นเดียวจบนะครับ ก็ขอคิดดูกันครับ โอเคครับก็ใช้ไม้ไผ่นี่แหละดีแล้วครับ อันนี้ก็ขยาย เพิ่มขึ้นนิดหน่อยครับ ใช้ไม้ไผ่นี่แหละครับ น่าจะดีแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับสรุปไม้ไผ่ไม่พอนะครับ ก็ได้แค่นี้นะครับ ก็เอาเป็นว่า ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมสายแล้วนะครับนัดกับพี่ไว้แต่ถ้าไม่ได้ไปนี่ก็แย่เลยนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอันนี้ เป็นวันอยู่บ้านนะครับจะให้ทำงานทุกวันก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ ครับผมก็ อยู่บ้างทำงานบ้างครับเดี๋ยวผม ขอตัวไปก่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้ต้มอาหารหมูรอไว้นะครับเดี๋ยวเย็นนี้ไปดูอีกทีนะครับเพราะว่าแม่บอกว่าอาหารหมูหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวแม่ก็จะมาดูอีกทีนะครับ แล้วก็ผมก็ต้อง พักผ่อนบ้านนะครับ <laughs> ก็ขออภัยนะครับวันนี้อาจจะอาจจะไม่มีอะไรมากนะครับ ผมก็จะไป หาคุณพี่นะครับพี่ Way of Life นะครับผม เดี๋ยวไปกันครับ ก็อย่าว่ากันเลยนะครับ ก็ผมก็ต้อง ไปแล้วนะครับ <laughs> ทำไม่เสร็จก็มาไปทำทีหลังได้นะครับเพราะว่าผมก็อยู่ที่นี่ทุกวันอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวไปชมกระท่อมพี่เขากันนะครับ ก็อยู่กลางป่าไม่ใช่กลางป่าเขาเรียกว่าศาลศาลเขาหรือเปล่า ไม่รู้นะครับ <laughs> เรียกไม่ถูกนะครับแต่ว่าอยู่ในป่าแบบสงบมากนะครับเพราะว่ามีแต่เสียแม่น้ำ ลำธารนะครับ ก็ไม่มีเสียงอะไรมารบกวนเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ สภาพถนนที่จะไปหาพี่นะครับ พี่ของผมนะครับ Way of Life นะครับ ลำบากมากนะครับ ก็ดูนี่นะครับโอ้โห ยังไม่เห็นรถมาสักคันเลยนะครับ ก็มีแต่รอยเก่าๆนี่แหละครับ อันนี้รีวิวให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมต้องลงเอารถลงมานะครับ คราวที่แล้วนะครับ อันนี้ร่วงเลยนะครับ แล้วก็เขามาทำมาทำก็ได้ถนนมาอีก ก็ไม่รู้ว่าจะลาดจะมาลงมาอีกไหมครับ ลำบากจริงๆนะครับ จะไปแต่ละที่แต่ละที่นะครับ บางที่รถ ไม่ได้รถจักรยานยนต์ก็ยังไปไม่ถึงนะครับ มีแต่รอยถนน อันนี้ น่าจะเป็นรอยรถของพี่เขาเลยมั้งครับ ก็ไม่รู้ครับ ไม่มีใครมาเลยนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนด้วยนะครับ ก็มีรอย ควายนะครับ ครับผมเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ สภาพอากาศวันนี้นะครับ ก็ ฝามืดเลยนะครับ แถวนี้ก็มีแต่ป่านะครับ เดี๋ยวเราต้องลงไปข้างล่างนะครับ เพราะว่าพี่เขา กระท่อมอยู่ข้างล่างข้างล่างนะครับ สงบดีนะครับ มีแต่เสียงน้ำกับเสียงป่านะครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็ใกล้จะมาถึงแล้วนะครับ นี่ตรงนี้ ต้องเดินไปนะครับ เสียงน้ำดังมากนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกหนักนะครับ ก็จะมีน้ำป่าอะไรพวกนี้โอ้โหน่ากลัวนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ครับก็ตรงนี้นะครับอุ๊ เกือบล้มเลยนะครับ โอ้น้ำป่าน้ำก็ไหลแรงมากนะครับ ช่วงนี้ต้องยอมยอมรับว่าฝนตกหนักจริงๆนะครับ ฝนตกทุกวันนะครับอืม นี่นะครับสวนของพี่ Way of Life นะครับ เขาก็ปลูกอะไรหลายอย่างครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูใกล้ๆกันนะครับ ก็ ไม่รู้ว่า ตอนนี้เขาทำอะไรอยู่นะครับ เดี๋ยวต้องไปหาดูหน่อยก่อนนะครับ แล้วดูทางเข้าไปในกระท่อมนะครับ สะพาน โอ้โห เอาครับ สงบนะครับ แถวนี้นะครับ นี่ก็เป็นผักที่ผมจะมาฝากพี่เขานะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะปลูกไหมครับ น่าจะมีที่ให้ปลูกนะครับ เดี๋ยวผมน่าจะช่วยเขาปลูกหน่อยนะครับ ไหนมาดูกันนะครับว่าเจ้าของบ้านอยู่ไหนนะครับ โอ้ กำลังผ่าฟืนอยู่นะครับ <laughs> เวลไลฟ์สวัสดีครับ
ครับผม
โอ้นี่เป็นพี่พี่พี่ผมนะครับ ก็ เอาผักมาฝากนะ ผักมาฝาก อ่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับ
แล้วปลูกในกระท่อม เดี๋ยวช่วยปลูก
ครับผมเดี๋ยวพูดด้วยกันนะครับเนาะ
ครับผม
ขอบคุณวีมากนะครับ
ครับครับ ตอนนี้ทำอะไรอยู่นะ อ๋อ ผ่าฟืนอยู่
ทีนี้เตรียมเตรียมฟืนครับ
โอ้ช่วง
เดี๋ยววันนี้เราทำกับข้าวด้วยกัน
อ๋อ ครับครับ ช่วงนี้ได้มาอยู่บ้างไหมเนี่ย
นะครับ
ได้ได้มาอยู่บ้างไหม
ได้อยู่ได้ได้ไปอยู่บ้านครับ
อ๋อ ก็ไม่ค่อยมาเนาะ เพราะว่างานที่บ้านเยอะอยู่หน่อย
ครับผม
อืม ก็เข้าใจพี่เขานะครับ นี่ก็เป็นสวนพี่เขานะครับ เดี๋ยวเราไปชมสวนกันครับ ครับผมก็มาถึงแล้วนะครับ ที่ Way of Life ของผมนะครับ คนนี้นะครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีพี่นะครับ
ครับ
ครับผม
ผม Way of Life นะครับ ก็ขอต้องรับน้องวีประเดนะครับ
ครับ
ที่มาหาที่กระท่อมแห่งนี้นะครับเนาะ
ครับผม
ครับ
ก็มาเยี่ยมนะครับ วันนี้จะมาพักผ่อนนะครับ ก็ไม่รู้จะให้ช่วยอะไรไหมครับ
วันนี้ก็จะมีปลูกผักที่น้องวีเบเดมาให้นะครับแล้วก็จะมีทำกับข้าวด้วยกันเนาะ
อ๋อ ครับอ่าอ่าอ่าดีครับ
ตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวจะจะจะช่วยปลูกผักด้วยนะครับ
ครับ
ก็สำหรับวันนี้ก็มาชมคลิปวันนี้กันนะครับ ครับผม เรามาดูการเกษตรของพี่เขานะครับ โอ้สุดยอดมากนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นพริกนะครับ เขาปลูกโตเร็วมากนะครับ เขาบอกว่าปลูกในกระถางนี่โหโตเร็วมากนะครับ โตเร็วมากกว่าอยู่ในแปลงนะครับ นี่สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวค่อยถามครับว่าพริกชนิดนี้พริกอะไรนะครับ เดี๋ยวไปดูสวนที่เขาเพิ่มเติมนะครับ ว่าเขาปลูกอะไรบ้างนะครับ โอ้โห ปลูกอะไรหลากหลายมากนะครับ มีพริก เฮ้ย มีมะม่วงด้วยนะครับ ดอก ดอกสวยจัง นี่ มะม่วงดอกสวยมากนะครับ แต่ว่าหญ้าเยอะไปหน่อย <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับ โอ้ยมีข้าวโพดด้วยครับ ข้าวโพดต้นใหญ่มากนะครับ อืม มี นี่ด้วยนะครับ ถั่วดินนะครับ ว้าว ปีนี้ราคาดีนะครับ ราคาดีมากๆ แต่พี่เขาน่าจะปลูกกินเฉยๆนะครับ ต้มกินอร่อยนะครับ โอ้ มีอันนี้ด้วยนะครับ เขาเรียกต้นอะไรนะ ลืมละ นี่นะครับ นี่ เดี๋ยวถามพี่เขาแล้วผมลืมชื่อแล้วนะครับ ดอกอะไร ดอก บัว บัวหิมะครับ ใช่ครับ บัว บัวหิมะนะครับ โอ้ ปลูกขึ้นด้วยนะครับ ได้หนึ่งต้น โอ้ย ผมไม่เคยกินนะครับ บัวหิมะนี่ ว้าว มีมันลูด้วยนะครับ หนึ่งต้น นี่ต้นมาลูนะครับ มาลูนี่อร่อยนะครับ ผมไม่ได้ปลูกที่สวนเลย น่าจะหามาปลูกบ้างนะครับ นี่นะครับ ตามนี้นะครับ สภาพของฝนตกช่วงนี้นะครับ โอ้ย น่าเล่นมากเลยนะมันเนี้ย <laughs> นั่น <laughs> ครับผม โอ้ย สภาพไร่นะครับ ก็สวยงามมีผักหลายชนิด ให้กินอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ เดี๋ยวสักพักก็จะได้กินข้าวโพดแล้วนี่นะครับ อันนี้นะครับเป็น แตงกะเหรี่ยงนะครับ ก็ จะลูกใหญ่ๆนะครับ โอ้ย พี่เขาปลูกไว้เยอะมากนะครับ โอ้ย ดีจัง ไม่รู้ว่ามีลูกหรือเปล่าเนี่ย ปลา โอ้เยอะมากนะครับ อือหือ แตงกะเหรี่ยงนะครับ ก็ ก็ลูกจะใหญ่ๆนะครับ คนบนดอยชอบมากนะครับ ครับ ก็เราก็ได้ชมสวนของพี่เขาแล้วนะครับ ก็อาจจะมี ผักอะไรหลายชนิดนะครับ โอ้เยอะจริงๆนะครับ เป็นสวนที่เยอะมากนะครับ ผมเอาไอเดียบางอย่างมาจากพี่เขาเหมือนกันนะครับ เวลาปลูกอะไรพวกนี้นะครับ ช่วงนี้เขาก็ไม่ค่อยได้มานะครับ ต้องยอมรับจริงๆนะครับ เพราะว่างาน ส่วนตัวอะไรพวกนี้เขาก็เยอะเหมือนกันนะครับ หญ้าเลยเยอะ เพราะว่าตรงนี้ก็อยู่ในป่าด้วยนะครับ ทางไกลจากหมู่บ้านไกลมากนะครับ ก็ทางไปก็ลำบาก อย่างที่เห็นกันนะครับ ครับต้องยอมรับว่ากระท่อมที่เขานี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ ขนาดทางที่ไปยังขนาดนั้นนะครับ ยังขนอะไรพวกนี้ลงมาถึงก็ น่าจะลำบากพอพอสมควรนะครับ ตอนที่เขาไปทำผมก็ไม่ได้ไปช่วยนะครับ ใหญ่มากนะครับ อยู่กลางป่าเลยนะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะไปช่วย ที่ไปปลูกผักนะครับ ก็ไปดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเตรียมผักให้พี่เขานะครับปลูกนะครับ ตอนนี้พี่เขาทานหญ้าอยู่นะครับ เพราะว่าหญ้าเยอะมากครับ ครับผมก็ตอนนี้นะครับก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ก็ได้เยอะอยู่นะครับแต่ว่าพี่เขาบอกว่าแค่นี้ก็กินไม่หมดแล้วนะครับ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับ เขาว่าจะไปขูดมันม่วงนะครับ เดี๋ยวต้มให้ผมกินด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ สีสดมากนะครับ ก็ขุดจากต้นต้นสดๆเมื่อกี้เลยนะครับ สีม่วงโหน่ากินมากครับก็ไม่รู้พี่เขาจะทำยังไงนะครับก็มาดูกันนะครับมาอยู่สองคนนะครับมาพักผ่อนแบบ กินข้าวด้วยกันก็ ปลูกผักแล้วนิดหน่อยนะครับก็สบายๆนะครับ ให้มีเวลาพักผ่อนกับชีวิตบ้างนะครับ ข้างนอกก็สดใส เย็นสบายนะครับฟังเสียงน้ำไหลนะครับ ถือว่าพักผ่อนจริงๆนะครับ สงบมากนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะครับ ก็มาดูกระท่อมพี่เขาหน่อยนะครับ ค่อนข้างจะใหญ่มากนะครับใหญ่กว่าผมหลายๆเท่าเลยนะครับ <laughs> นี่นะครับผม โอ้น่ากินมากนะครับก็ไม่รู้จะทำเมนูอะไรให้ผมกินนะครับ มาพักผ่อนมากินข้าวด้วยกันนะครับ ครับก็สำหรับเมนูวันนี้นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็ใครอยากดูวิธีทำกับข้าวนะครับ ก็ ไปดูที่ช่องพี่เขานะครับ ก็เขาจะมีวิธีสอนอยู่นะครับ มาดูข้าวๆกันครับ อันนี้ต้มไข่แล้วนะครับ แต่ช่องผมอาจจะไม่ละเอียดพอนะครับ ก็ มาดูนะครับ ก็น่าจะน่ากินนะครับ มีหลายอย่างเลยนะครับ อย่างที่เห็นกันเมื่อกี้นะครับ อ่า โอ้โหก้อนนี้นะครับ น่ากินมากเลยนะครับ ก็รอกันตอนเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ต้มแล้วนะครับผม ครับก็นะครับผมนะครับ ปกตินะครับ ถ้าจะมาเยี่ยมคนต้องทำกับข้าวให้นะครับ แต่นี้เจ้าของบ้านทำเองนะครับ ถ้าเป็นผมนะครับ ถ้ามีคนมาเยี่ยมที่กระท่อมนะครับ เขาก็จะทำให้นะครับ ก็อย่างที่ เห็นกัน หลายๆคลิปเลยนะครับ ก็ ผมก็ทำไม่ค่อยเก่งหรอกนะครับ เลยไม่กล้าทำให้ใครกินนะครับ ครับผมก็ตามนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูกับข้าวของเราเสร็จนะครับ ว่าจะน่ากินขนาดไหนนะครับ
Yeah,
โอ้โห ต้องบอกเลยนะครับ น่ากินมากเลยนะครับ โอ้ย เป็น อาหารที่แปลกใหม่มากนะครับ ก็ ผสมกับมันม่วงนะครับ สีม่วงเลยนะครับ มีไข่ มีน่องไก่ โอ้โห หลากหลายนะครับ เดี๋ยวเราจะกินกันสองคนครับ ก็นะครับ จะมาชิมดูนะครับ ว่ารสชาติขนาดไหนนะครับ ก็น่ากินมากเลยนะครับ น้ำซุปอร่อยนะครับ โอ้โห เป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆนะครับ บวกกับบรรยากาศข้างนอกนะครับ ไม่ร้อนเลยนะครับ ก็มีฝนเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับ เพราะว่า สุดยอดจริงๆนะครับ โอ้โห มันม่วงนะครับ มันม่วง เป็นแกงเลยนะครับ ทำเป็นกับข้าวสุดยอดจริงๆครับ ครับผมก็อิ่มมากนะครับ <coughs> สุดๆเลยนะครับโอ้โห กินซีฟู้ดแบบเผ็ดๆเลยนะครับ ครับเดี๋ยวพักผ่อนก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ ก็ตื่นมาฝนตกหนักมากนะครับ เป็นโอ้ฝนช่วงนี้หนักจริงๆครับ ก็รู้สึกหนาวมากครับตอนนี้นะครับ บรรยากาศหลังฝนนะครับ ก็ ดีมากนะครับหนาวๆเลยนะครับ ฝนตกหนักมากนะครับ ครับผมเดี๋ยวสักครู่ผมก็จะกลับแล้วนะครับ มีฟ้าหลังฝนจริงๆนะครับ ก็ สนุกมากนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมไปหาเจ้าของบ้านแป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับก็ขอบคุณเจ้าของบ้านนะครับ
ครับผมยินดีครับ
สำหรับ สำหรับวันนี้ผมก็ไม่ได้มาทำอะไรมากนะครับ ก็ มาพักผ่อนจริงๆนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ปลูกผักมาหลายวันแล้วนะครับทำโน่นทำนี่ นานๆทีได้พักผ่อนนะครับ ก็มาพักผ่อนที่กระท่อมพี่ Way of Life นะครับผม
ครับยินดีครับ
ก็ขอบคุณนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ชมคลิปจนจบนะครับ
ครับ
ก็เจอกันเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ครับ <laughs> พูดเลย